สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมชัยยันต์เจริญโชคทวีนะครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติโดยสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ ที เอ็น เอ็น รายการของเรามีวัตถุประสงค์ในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของชาติโดยใช้แนวคิดและข้อเสนอแนะของนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ หกสิบสอง นะครับเพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศและเป็นการเผยแพร่ความรู้และสาระสำคัญให้กับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เรามาต่อเนื่องกันนะครับถึงเรื่องการฟื้นฟูอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับซึ่งแน่นอนครับเมื่อตอนที่แล้วนะครับเราก็ทราบถึงปัญหาต่างๆหลังจาก วิกฤตโควิดว่ากระทบต่ออุตสาหกรรมท่องเที่ยวอย่างมากมายนี่คือเป็นเหตุผลหลักนะครับที่ทำให้คณะนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ หกสิบสอง ต้องรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับแล้วก็ทำเป็นยุทธศาสตร์นะครับเพื่อเสนอท่านนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีและก็ผู้นำเหล่าทัพนะครับเรื่องการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยจะเดินหน้ากันต่อไปอย่างไรนะครับซึ่งแน่นอนครับวันนี้รายการคิดเพื่อชาตินะครับก็ได้รับเกียรติจากท่านดรวสุเชษฐ์โสภณเสถียรท่านรองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและท่านก็เป็นนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ หกสิบสอง และเป็นผู้แถลงการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ด้านนี้ให้กับท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับดรก้องอีกทีนะครับ
ครับผม
นะครับ เมื่อตอนที่แล้วนะครับขอเท้าความสั้นๆนะครับซึ่งก็
ครับ
ดรก้องก็บอกถึงผลกระทบแล้วว่าวิกฤตผ่านมาเก้าเดือน
ใช่ครับ
แปดเก้าเดือนเนี่ย Impact เข้ามายังไงบ้างนะครับโดนหมดเลยครับตั้งแต่ธุรกิจเรื่องของ การขนส่งนะครับการเดินทางนะครับการเดินทางเครื่องบินเรือ
ครับ ทุกภาคส่วน
น้ำทุกอย่างทุกภาคส่วนเลยครับเรื่องที่พักโรงแรม เรื่องอาหารห้างสรรพสินค้าธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแหล่งท่องเที่ยวต่างๆกระทบ
ครับ ใช่
Impact จากยอดที่เคยตั้งเป้าไว้เมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับเคยตั้งเป้าว่า สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเราจะมีรายได้จากอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ย สามจุดห้า ล้านล้านบาท
ใช่ครับ
พอเกิดวิกฤตตุ้มปุ๊บหาย
หายหมดเลย
set zero ศูนย์เลยตอนนี้เมื่อเกิดปัญหา จากวิกฤตนี้นะครับทำให้เกิดผลกระทบนะครับซึ่งดร.ก้องก็ได้พูดเมื่อตอนที่แล้วว่าก็เป็นห่วงวันนี้ก็มองในภาพใหญ่เลย
ครับ
แล้วก็ลงไป detail ด้วยว่าวันนี้ เป็นเหมือนพูดคุยกัน รวมระหว่างอุตสาหกรรมขนาดใหญ่
ครับ
ธุรกิจขนาดใหญ่กับธุรกิจขนาดเล็ก เข้ามาประสานด้วยกัน
ครับ
เราจะไม่ฆ่ากันเราจะเกื้อหนุนกันตอนนี้ย้อนกลับไปเรียนสอบถามดร.ก้องนิดนึงครับว่า
ครับ
ในแง่ของภาครัฐนะครับ มีแผนฟื้นฟูอะไรเกี่ยวกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวมั่งมั่งครับ ในภาครัฐนะครับ
ครับ
ครับ
ในตอนนี้นะครับแผนฟื้นฟูของทางภาครัฐที่จะช่วยในเรื่องของธุรกิจท่องเที่ยวกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยก็จะแยกออกเป็นสามส่วนด้วยกัน
ครับ ครับ
ส่วนที่หนึ่งก็คือในเรื่องของ งบประมาณ
ครับ
ในการอุดหนุนในการอัดฉีดในเรื่องของซอฟท์โลนเพื่อเอามาอัดฉีดสภาพคล่องให้ธุรกิจมันยังเดินอยู่ได้และเพื่อไม่ให้มีการเลิกจ้างงาน
นี่คือจากภาครัฐนะครับครับ
จากภาครัฐนะครับก็มีโครงการซอฟท์โลนต่างๆออกมาซึ่งอาจจะ ส่งกระแสถึงส่งอานิสงส์ถึงหรือไม่ถึงก็ก็ก็ว่ากันมาอีกในในเรื่องนึงแต่ว่าในโครงการก็มีอยู่แล้วนะครับในเรื่องของงบประมาณที่จะให้เงินสถาบันการเงินออกมาอุดหนุนอัดฉีด
ครับ อืม
นะครับในส่วนที่สองก็คือเร่งในการฟื้นฟูตลาดท่องเที่ยว นะครับก็จะแยกเป็นสองส่วนด้วยกันส่วนที่เร่งด่วนในปัจจุบันตรงนี้ต้องทำทันทีเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของเอ่อเป็นโครงการเอ่อไทยเที่ยวไทยร่วมใจช่วยชาติ
อ๋อ ที่ภาครัฐทำอยู่ โปรแกรมนี้
ใช่ครับมันเป็นเรื่องของการที่ต้องขอความร่วมมือจากคนไทยละให้ออกมาเดินทางท่องเที่ยวมีการทำเพิ่มวันหยุดลองวีคเอนด์ต่างๆเพื่อส่งเสริมให้มีการเดินทางไปต่างจังหวัด
ครับ อืม
แล้วก็เม็ดเงินจะได้กระจายกระจายออกไป
อืม
ตามแต่ละพื้นที่ต่างๆกันด้วย
อ๋อ ที่ผ่านมาเดี๋ยวยังวันหยุดอะไรเนี่ยครับครับ
ใช่ครับโดยที่มีการเร่งในหลายส่วนส่วนที่หนึ่งของภาครัฐเองก็จะพยายามเร่งในการจัดอบรมประชุมสัมมนา
อืม
นะครับภาคเอกชนเราก็ขอเข้าไปว่าในเดือนกันยาสิ้นปีงบประมาณก็งบที่เหลือๆอยู่ก็ช่วยอุดหนุนหน่อย
อืม
หรือในปีงบประมาณใหม่ตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาถ้าเริ่มใช้งบได้
ครับ
ก็ให้อัดในการเดินทาง ต่างจังหวัดการที่จะมาจัดสัมมนาอยู่ในกรุงเทพอย่างเดียวโรงแรมกรุงเทพอย่างเดียวบางทีเงินมันอยู่ก้อนเดียว
อืม อ๋อนี่คือระหว่าง
ออกต่างจังหวัด
government to government และภาครัฐเจอภาครัฐก็สนับสนุนกันไป
ใช่ครับ ใช่ครับออกต่างจังหวัดสัก
ครับ
พักสักคืนนึงเนี่ย
อืม
เงินเม็ดเงินกระจายออกไปอยู่โรงแรมต่างจังหวัดไปร้านอาหารต่างจังหวัดไปชุมชนแหล่งท่องเที่ยวต่างจังหวัดนะครับมันก็จะมีหมุนได้เพิ่มขึ้น
อืม ครับ อืม
นะครับตรงนี้ภาครัฐสนับสนุนอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของการเที่ยวภายในประเทศของภาคเอกชนเราก็พยายามมุ่งเน้นวันหยุดลองวีคเอนด์ต่างๆนะครับแล้วก็มีการปลุกกระแสมีการจัดแคมเปญในแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
มุมนู้นมุมนี้เพิ่มขึ้นนะครับในช่วงเทศกาลในช่วงฤดูกาลต่างๆว่าควรจะมีอะไรเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ อืม
นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเราพยายามดึงในส่วนของ Luxury Tourism ก็คือคนไทยที่เรานิยมในการไปเที่ยวต่างประเทศปีที่แล้วเนี่ยเราออกต่างประเทศกันสิบล้านคน
อา นี่คือ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตัวเลขคนไทยเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ
ใช่ครับตัวเลขออกมาเนี่ยคนไทย ใช่ครับแล้วเม็ดเงินที่ออกไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยอยู่ประมาณห้าแสนล้าน
ครับ
สี่แสนห้าหมื่น สี่แสนเจ็ดหมื่นล้านโดยประมาณ
จากคนสิบล้านคน
ใช่ครับ
ครับ
คือต่อคนเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศวันหนึ่งเนี่ยค่าค่าเฉลี่ยประมาณ สองหมื่น บาท
อืม
ต่อคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการกลุ่มนี้ในวันที่ยังออกต่างประเทศไม่ได้คุณกลับมาเที่ยวเมืองไทย
ครับ
เมืองไทยเป็น Dream Destination ต่างๆเยอะแยะมากมายที่
จริงๆครับ
สวยๆงามๆแล้วบางครั้งเมื่อก่อนอาจจะมองว่าห้าดาวเอยเรือยอชเอยคนไทยจับต้องไม่ได้มันแพงแต่วันนี้เราคุยกันว่ามันปรับราคาลงมาอยู่ในกลางๆที่คนไทยจับต้องได้และกลุ่ม
ครับ
Luxury ของคนไทยที่ไปต่างชาติกลับมาเที่ยวเมืองไทยได้ไหม นะครับนี่คืออีกหนึ่งส่วน
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นพวก expat ก็คือคนต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยในปัจจุบันตรงเนี้ย
คือคือยังอยู่ในวิกฤตก็ยังอยู่
นะครับในตอนเนี้ย ยังอยู่ในเมืองไทยใช่ครับเขาเอ่อคนส่วนหนึ่งคนต่างประเทศที่อยู่ในเมืองไทยอาจจะเป็นทำธุรกิจส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคือมาเที่ยวเมืองไทยตั้งแต่ก่อนเกิดวิกฤต
ครับ แต่กลับไม่ได้
ไม่ใช่ว่ากลับไม่ได้ส่วนหนึ่งคืออาจจะยังกลับไม่ได้อีกส่วนหนึ่งเนี่ยกลับได้แต่เขาบอกว่าประเทศไทยอยู่แล้วสบาย
อ๋อไม่เกี่ยวเออ ไม่อยากกลับ อา
สบายใจไม่มีความติดเชื้อกลับไปบ้านเขามีโอกาสติดเชื้อต่างๆเขาไม่มีความมั่นใจ
ครับ อืม ครับ
เอ่อหลายๆโรงแรมในในเมืองสำคัญสำคัญมีนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้มีคนต่างชาติกลุ่ม expat ตรงนี้อยู่เยอะมาก
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะดูว่าเราดึงต่างๆพวกนี้ทำโปรแกรมทัวร์ให้พวกเขาให้เขาออกไปท่องเที่ยวเอาเม็ดเงินเข้ามาใช้จ่าย
อืม อืม อ๋อ ก็คือเหมือนโพรโมตไปด้วย ด้วยหน่วยงานของภาครัฐที่เกี่ยวข้องอยู่ตรงนู้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อครับ
ฮะ อีกตัวหนึ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือในโครงการเปิดประเทศเพื่อรับกลุ่มนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับเรามีคุยกันมาหลายโครงการมากตั้งแต่ช่วง สามสี่ เดือนที่แล้วไม่ว่าจะเป็น Travel Bubble นะครับเรื่องของ Medical Hub
อืม
เรื่องของ Medical Tourism นะครับตอนนี้เราก็พยายามทำโครงการว่าเราจะเร่งสร้างโครงการอะไรให้เขาเข้ามาอย่างนี้ปัญหามันก็จะติดอยู่ประมาณสามประเด็นประเด็นที่หนึ่งก็คือว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวเข้ามาที่จะเปิดรับเข้ามาเนี่ยเขาต้องมีความมั่นใจว่าเขาจะปลอดภัยจากเชื้อโรคปลอดภัยจากสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งมวลส่วนที่สองก็คือว่าการที่นักท่องเที่ยวให้เขาเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะต้องไม่ติดเอ่อ
อืม อืม ครับ
quarantine
อืม
quarantine ที่เป็นลักษณะเหมือนกับให้อยู่
สิบสี่วันโดนกลับ
อาจจะติดได้แต่ว่าอาจจะมีการสร้างเป็น
ครับ
state quarantine แต่ว่าไม่ใช่เป็นแค่อยู่ในห้องพักโรงแรมเมื่อก่อนเนี่ยการ
อ๋อ ให้มีแอกทิวิตี ด้วย
อ่าอ่า
<chuckles>
คืออาจจะต้องเป็นการสร้างเป็น area เพิ่มขึ้นมาซึ่งเราก็พยายามดูเดิมเราอาจจะมีเป็นภูเก็ตโมเดลซึ่งเข้ามานะครับหรือจะเป็น area ไหนก็ตาม
ครับ
นะครับที่ให้เขาอยู่แล้วมีความสุขในพื้นที่ตรงนั้น
อืม
อีกส่วนหนึ่งสำคัญมากที่สุดเลยก็คือคนไทยเองที่อยู่ในพื้นที่ที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวตรงนั้นเข้ามา
ครับ
ต้องมีความมั่นใจและให้ความร่วมมือกับทางภาครัฐและภาคเอกชนที่จะรับนักท่องเที่ยวเข้ามาไม่ใช่ว่ามาถึงปุ๊บเข้ามาแล้วไปยกป้ายต่อต้านไม่รับไม่ต่างๆตรงนี้
ครับ <chuckles> ครับ
ซึ่ง <coughs> ตรงนี้แนวทางเราก็จะมีอยู่ว่าเราจะต้อง subsidize กันยังไงบ้าง
อืม
ภาครัฐอาจจะต้องมีงบประมาณส่วนหนึ่งในการดูแลภาคประชาชนกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่
ครับ
นะครับหรือถ้าภาคประชาชนในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเขาไม่พร้อมที่เขาบอกว่าเขาไม่อยากเสี่ยง
ครับ
เขาขอ move ตัวเองออกไปจากพื้นที่อันนี้ก็จะต้องมีงบประมาณส่วนหนึ่งในการดูแลที่เขาต้องย้ายออกไปย้ายฐานออกไปแรงงานที่ทำงานกับกับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เข้ามาใหม่ตรงนี้นะครับอาจจะเป็นภาคเอกชนให้ค่าจ้างค่าแรงต่างๆส่วนหนึ่งรัฐบาลอาจจะ
อืม ครับ ครับ
subsidize เพิ่มขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งซึ่งตรงนี้บางทีก็ถามว่าเอ๊ะแล้วมันจะมีความเสี่ยงไหมสิ่งที่เราจะไม่มีความเสี่ยงเราต้องจับคู่ประเทศที่จะเข้ามากับเรา
อืม อ๋อ
เราต้องไม่จับประเทศเสี่ยง
อ๋อ คือ matching ประเทศที่ปลอดภัยเหมือนกับเรา
ใช่ครับ อย่างในปัจจุบันตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นจีนในหลาย ๆ มณฑลเอง ไต้หวันเองหรือบางประเทศใหญ่ ๆ เองเนี่ยเขาปลอดเชื้อมาเหมือนเราละ เกิน เก้าสิบวันและ
อืมครับ
เกิน ร้อย วันละ ตรงเนี้ยเราอยากดึงพวกเขาเข้ามา ประโยชน์ที่หนึ่งคือได้มาก็มีรายได้จากการท่องเที่ยวเข้ามา แต่ว่าในการเปิดครั้งแรกเนี่ยเดือนแรกที่เราคุยกันเนี่ยคงไม่เยอะ อาจจะรับเข้ามาเป็นกลุ่มทดลองสักพันราย สองพันรายซึ่ง
อ๋อเพื่อ ทดลองดูเป็นช็อต
ขับผลกำไรเนี่ยคงยังไม่ได้ แต่สิ่งที่จะได้แล้วก็ได้เยอะมากที่สุดเรามองว่าเรื่องของความมั่นใจ Trust Thailand คือสิ่งที่เราต้องการสร้างขึ้นมาว่า
ๆครับ ครับ
นักท่องเที่ยวต่างชาติเห็นทั้งหมดว่าเฮ้ยประเทศไทยเริ่มกลับมาท่องเที่ยวได้
อืม
มีการดูแลความปลอดภัยเต็มที่
อืม
นะครับ มีความมั่นใจต่างๆ ซึ่งอันเนี้ยเป็นนโยบายเดียวกับที่ทางวปอหกสองเนี่ยกำลังจะทำงานร่วมกับทางภาครัฐกับสภาท่องเที่ยว เราจะไปหา area สักที่หนึ่ง
ครับ
ดูแลตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็จะทำให้มันมีการท่องเที่ยวแล้วเกิดเปิดบูมตรงนี้ขึ้นมาแล้วสร้างความมั่นใจไปให้ทั่วโลก
อ๋อ ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนจังหวะที่เรากำลังต้องแย่งชิงกันกับต่างชาติประเทศเพื่อนบ้านเราเอง
ครับ
ประเทศที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเองในวันนี้เขายังแก้วิกฤตโรคร้ายได้ไม่เต็มที่เขายังมีการติดเชื้อในประเทศอยู่
อย่างเรานี่ศูนย์แล้วอา
แต่ของเราเนี่ยเรามั่นใจด้านการแพทย์เราว่าเราทำได้ดีมาก
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเปิดก่อนแล้วเราสร้างความมั่นใจได้ก่อน อันนี้จะทำให้ทั่วโลกนักท่องเที่ยวทั่วโลกหันกลับมามองว่าไทยยังเป็น Dream Destination และเป็น Trust Thailand ซึ่งสามารถทำให้พวกเขากลับมา
อืม
และเขาจะเลือกเราเป็นประเทศแรกในการที่เขาจะได้
เดินทางเข้ามา
เริ่มเดินทาง
มาท่องเที่ยว
ซึ่งอาจจะยังไม่ใช่ระยะสั้นในเดือน สอง เดือน แต่ปีหน้าพอมีวัคซีนมีอะไรพร้อมขึ้นมา เขาเป้าหมายแรกที่มาคืออยากมาไทยแลนด์
อืม
นะครับ ตรงนี้คือสิ่งที่เราต้องพยายามสร้าง แล้วก็เราคิดว่าผลบุญที่เราสร้างตรงนี้จะกุศลจะส่งมาในอนาคตให้เรากลับมาทำธุรกิจได้
<laughs> ครับ ครับ นี่ดร.ก้องกำลังจะบอกว่าเนี่ย อ่า มาตรการการที่จะช่วยเหลือจากภาครัฐในการฟื้นฟูอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยหนึ่ง
ครับ
จะเห็นชัดๆกับเมื่อกี้ดร.ก้องได้เรียนไปว่าเอ่อหนึ่ง
ครับ
ภาครัฐตอนนี้ก็เริ่มออกมาแล้ว โดยเฉพาะผู้ประกอบการเนี่ยก็จะมีเรื่องของซอฟท์โลนเข้ามาช่วยนะครับในการที่ว่าจะให้มันมีเงินทุนบางส่วนในการหมุนเวียน
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าต่อลมหายใจ
เพื่อให้ธุรกิจนี้ต่อลมหายใจเดินต่อไปได้
ฮะ
ส่วนอีกมาตรการหนึ่งซึ่งภาครัฐดำเนินการเลย ก็คือใช้คนไทยเที่ยวไทยนี่แหละ
ใช่ครับ
นะครับด้วยมาตรการไทยเที่ยวไทยต่างๆนานานะครับ
ครับ
แล้วก็นี่คือของภาครัฐหลักๆที่กำลังทำอย่างนี้ ทีนี้ดร.ก้องก็ ก็ได้เรียนกับท่านผู้ชมต่อว่า ในแง่ของภาคเอกชนโดยสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยก็ได้มีการคิดโมเดลต่างๆขึ้นมาร่วมกับทางภาครัฐด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับ
ซึ่งในโมเดลต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น Dream Destination ก็ตาม
อือฮึ
นะครับ หรือว่าจริงๆวันนี้อยากเอาเรื่องนี้ต้องกลับเรียนดร.ก้องตรงๆว่าเรียนดร.ก้องตรงว่าเรื่องการสาธารณสุขบ้านเราเนี่ย top three ของโลกนะ in the world เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งอันเนี้ยน่าจะเป็นจุด strength จุดแข็งของเรา
ครับ
ที่อยากให้สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวได้นำไปใช้ เพราะเราก็อยากจะเห็นแล้วก็วันนี้เองเนี่ยสภาอุตสาหกรรมก็ท่องเที่ยวเนี่ยกำลังจะเปิดประเทศอยากให้เปิดประเทศโดย
ใช่ครับ
matching คู่
ครับ
คู่ที่ปลอดภัยเหมือนกัน
ครับ
ท่านมาเราไปก็อยู่กันอย่างนี้นะครับทีนี้ในแง่ของของ
ครับ ครับ
ภาคเอกชนสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่เมื่อกี้สักครู่ดรก้องพูดนะครับ แล้วจะมีการผลักดันร่วมกับภาครัฐโอเค ในส่วนของภาครัฐ ข้อสองข้อแรกเนี่ยดำเนินการไปแล้ว
อือฮึ
นะครับ เรื่องกับซอฟท์โลนก็ตาม เรื่องสนับสนุนให้คนไทยเที่ยว เรื่องประกาศวันหยุด มีการสนับสนุนให้ไทยเที่ยวไทย
ครับ
อันเนี้ยถ้าถามผมนะดรก้องผมก็ว่าประสบความสำเร็จนะ
ครับ
ผมเพิ่งกลับจากการท่องเที่ยวเขาใหญ่มาเมื่อสองเสาร์อาทิตย์ที่แล้ว
อือฮึ ครับ
เต็มครับดรก้องรถติดอีกต่างหากทั้งที่ไม่ได้ลองวีคเอนด์นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
เป็นวันหยุดปกติ
ครับ
ทีนี้พอมาพูดถึงในแง่ของภาคเอกชน โดยสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยที่กำลังจะทำงานโคภาครัฐวันนี้ดำเนินการทั้งหมดเนี่ยที่ผมสรุปมาเนี่ยดำเนินการไปยังไงแล้วบ้างครับดรก้องครับ หรือว่ามีข้อตกลงกันแล้ว
ตอนนี้
หรือว่าอะไรกันแล้วบ้างอะครับ
ครับตอน ตอนนี้ก็พยายามผลักดันร่วมกันตลอด ภาคเอกชนภาครัฐเดินด้วยกันตลอดนะครับ
ครับ
สิ่งที่เราผลักดันได้ตอนนี้ในประเทศนี่ก็อย่าง อย่างรัฐบาลก็พยายามที่จะหารือในเรื่องของวันหยุดยาวแล้วก็กระตุ้น
ครับ
แต่ว่าในการเดินทางในปัจจุบันตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่า เอ่อ เราคงช่วยได้ไม่ทั้งหมดทุก ทุก ทุกองคาพยพที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว
ครับ
นะครับ ในส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่าในปัจจุบันนี้การเดินทางท่องเที่ยวของ ของคนไทยเราเนี่ยเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนละ
ครับ
เราจะไม่ค่อยนิยมในเรื่องของการซื้อทัวร์เที่ยวละ
อา
ซึ่งตรงนี้เอเจนซี่ทัวร์อาจจะได้รับผลกระทบส่วนหนึ่ง
อืม
นะครับ จะนิยมคนไทยเราจะเดินทางเที่ยวกันเอง
เที่ยวกันเอง
เรามีรถราต่างๆกันเองขับรถไปกันเองบ้างอะไรบ้าง
ครับ ครับ
นะครับ ตอนนี้เราก็พยายามดูว่าให้มันมีการเดินทางก่อน
ครับ
ช่วยอะไรได้ช่วยไปก่อน อะไรที่ช่วยไม่ได้เดี๋ยวค่อยมา subsidize เขาทีหลัง
ครับ
นะครับ มันก็จะเป็น เอ่อ คง คงทำพร้อมกันทั้งหมดให้ทุกคนอยู่รอดไม่ได้
ไม่ได้ต้องค่อยๆไปทีละ sector
ฮะอะไรแข็งแรงก็ดูก่อน หรืออะไรอ่อนแอสุดก็ไปเยียวยาไว้นิดนึงก่อนให้เขาประคองตัวเองก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาผ่าตัดมารักษาเพิ่มเติมขึ้น
อาก็คือให้หายใจได้ก่อน
<coughs> ใช่ครับ ก็คือประคองไม่อยากให้ใครตายไปจากวงการ
ครับ ครับ
ช่วยๆกันประคองไปก่อน แล้วก็พอหลังจากประคองได้แล้วเนี่ย มันก็ค่อยๆฟื้นทีละตัวทีละตัวทีละตัวในความคาดหวัง
ครับ อืม
นะครับ หลังจากนี้เนี่ยเราก็คิดว่าพอการเดินทางตรงนี้เสร็จปุ๊บ เรากำลังมองกันอยู่ว่าการเดินทางเนี่ยอย่างที่ท่านดรแอร์บอกเมื่อสักครู่นี้ไปเที่ยวตามตรงนู้นตรงนี้เนี่ยรถมันติด เพราะเราขับรถไปกันเอง ส่วนหนึ่งในการที่ประชาชนขับรถไปกันเองเนี่ยประเด็นที่หนึ่งคือเรามีรถกันแทบทุกคนละ ตอนนี้รถเดินทางง่าย
ครับ
ส่วนที่สองคือเรายังรู้สึกว่าเอ๊ะไปนั่งรวมกับคนอื่นจะยังมีความมั่นใจไหม
<laughs> ครับ
ส่วนที่สามคือการเดินทางโดยรถสาธารณะ
ครับ
อาจจะยังไม่เพียงพอหรือว่าไม่มีการโปรโมทเต็มที่
ครับ
ตอนนี้ภาคของขนส่งเราก็พยายามทำดูอยู่ว่าเราอาจจะมีการจัดรถเพื่อการท่องเที่ยวโดยตรง เมื่อก่อนเวลาเดินทางต่างจังหวัดต้องเป็นประเภทรถประจำทางรถบขส
เออ บขส. เอย รถทัวร์ทั่วไปที่มีอะ
ฮะเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ยยังดูไม่ค่อยดี ตอนนี้รถทัวร์ทั่วๆไปที่เป็น วี ไอ พี เป็นห้าดาวต่างๆ แทนที่เมื่อก่อนจะต้อง
รถเหลือ
<coughs> ไปเช่าเหมาวันละแพงๆใช่ครับ
คือเหมาทั้ง ทั้งคัน
ตอนนี้กำลังดูเราจะทำเส้นทางสำหรับแหล่งท่องเที่ยว
เออ อันนี้ดีนะครับอืม
เราร่วมกันกับจังหวัดแทนที่ต้องขับรถไปเอง รถพวกนี้จะได้รับมาตรฐานความปลอดภัยสูงอยู่แล้วจากภาครัฐนะครับ แล้วมาปุ๊บเราก็จะแวะไปอย่างสมมุติว่าเราจะไปภาคตะวันออก รถก็จะวิ่งจากกรุงเทพสตาร์ทจากที่ใดที่หนึ่งสักที่หนึ่งทุกเสาร์อาทิตย์
ครับ
มาเสร็จปุ๊บมาแวะผ่านชลบุรีผ่านจะมาลงที่ตามโรงแรมหลักๆของชลบุรี
เออวาง วาง วางเป็น route ไว้เลย
อ่าวางเส้นทางมาลงบางแสนจุดหนึ่ง ท่องเที่ยวในบางแสนก็จะมารับต่อนะครับ
อืม
เป็น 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 section ต่อไป โรงแรมเอยอะไรเอย คุณก็มาตั้งเคาน์เตอร์ขายตรงนั้น หรือคุณซื้อมาจากส่วนกลางได้
อืม
นะครับ แล้วก็ไปชุมชนต่างๆ จะมีแหล่งท่องเที่ยวมา มาชลบุรี มาพัทยา แวะระยอง แวะจันทร์ ในเส้นทางตรงนี้
อืมๆๆ
<coughs> แล้วก็จะมีแอปพลิเคชันเพิ่มว่า รถจะมาถึงกี่นาทีกี่โมง
อ๋อครับ
รถว่างไหม
คือนี่คือนี่
อันนี้คือเป็นการอำนวยความสะดวก
นี่ลด ลดเรื่องการใช้รถส่วนตัวด้วยนะ ลดการจราจรติดขัดด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คือจะบรรเทาเรื่องของการจราจรติดขัดแล้วก็กระจายรายได้
นะครับ ครับ อือฮึ
ให้กับพื้นที่ แทนที่สมมุติ
อ๋อ
สี่ คนเนี่ยเราขับรถไปกันเองค่าใช้จ่ายเราเอ่ออาจจะอยู่ประมาณสัก สองพัน บาท
อา
สองพันห้าร้อย บาท ค่ารถค่าน้ำมันค่าทางด่วน
ครับ
เราก็อาจจะเก็บตรงเนี้ยค่ารถสมมุติว่าเหมาเป็นตั๋ว สอง วันนะครับ เราเราอาจจะลงเที่ยว สมมุติอย่างที่ผมเรียนว่าไปชลบุรีเราลงบางแสนก่อน เที่ยวสัก สาม ชั่วโมง รถมาตั๋วใบเดียวเนี่ย
ไปต่อ
ไปนอนพัทยาได้
อืมครับ
นะครับแล้วก็สามารถลิงก์ต่างๆตรงนี้ได้ นี่นี่คือมุมมองที่เราจะพยายามทำให้มันเกิดขึ้นในอนาคต
ครับ นี่ นี่ผมว่าเป็น project ที่ดี เพราะว่ามัน หนึ่ง มันไม่ อาจจะไม่ได้มองถึงเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องนี้เรื่องเดียว
ครับ
คือมันมองภาพรวมได้เลยนะครับดร.
ใช่ครับมันลดปัญหาต่างๆได้ใช่ครับ
ก้องหนึ่งรถก็ไม่ติด ลดปัญหาการใช้เชื้อเพลิง
มลพิษ ฮะ
แต่สิ่งสำคัญคือเรื่องความปลอดภัย
ครับ
ขับเองอะไรเองบางทีก็เหนื่อยนะ
ใช่ครับ
นี่เรามีแบบโดยตรงเลย คนขับเนี่ยในรถ รถบัสเนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวกับเรา
ฮะ
เขามีหน้าที่ของเขา
ใช่ครับ ครับ
เรามีหน้าที่เที่ยว
ครับ
เราก็เที่ยวของเราไป
ใช่ครับ
ไม่ต้องขับรถด้วย
ครับ
นะครับ แต่นี้พอในแง่พวกนี้ฮะ ต้องกลับเรียนถาม อ่า ดร.ก้องนิดหนึ่งครับว่า ในเมื่อจะมีโปรเจกต์อย่างนี้ต่างๆนานาเนี่ย มันจะมีเรื่องของข้อจำกัดหรือระเบียบการกับภาครัฐอีกไหมครับ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เดี๋ยวจะทำงี้ปุ๊บไม่ได้คุณต้องขออนุญาตก่อน
ครับครับ
ต้องอะไรอย่างเงี้ย คือสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยได้มอง
ครับ
มองต่อไปถึงเรื่องพวกนี้ไหมครับ
ก็ ก็คิดว่าน่าจะ
เรื่องระเบียบข้อจำกัด
หนทางคงยังไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบมากนักนะฮะก็คงคงจะมีข้อติดขัดบางอย่าง
<laughs> ครับ ครับ
นะครับ ว่าจะเป็นทับเส้นทางกับรถประจำทางเขาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
อาเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับ
นะครับ ตรงนี้ก็กำลังทำเรื่องโคกันอยู่
ครับ
เราพยายามทำว่ามันเป็นเพื่อการท่องเที่ยว
ครับ
นะครับ เราเป็นขายตั๋วแล้วก็จอยกับพื้นที่ต่างๆในอปท.เอ่ยในแหล่งท่องเที่ยวโรงแรมพื้นที่ต่างๆ
ครับ
ชุมชนต่างๆ พวกนี้เขาก็จะมารับต่อ
ครับ ครับ
หรือว่าอย่างในอนาคตสมมุติว่าอย่างเช่นคนจะไปเที่ยวอยุธยา
ครับ
เช้ามามีรถไปจอดส่งที่ตรงหน้าศาลากลางอยุธยา
ครับ
ในพื้นที่อยุธยาก็จะมีใครจะขี่ช้าง
ครับ
ก็มาซื้อแพ็กเกจช้างตรงนี้ไป
ครับ
ในพื้นที่จะไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้นั่งตุ๊กๆหัวกบ
อืม
นะครับไปกินข้าวตลาดนี้ไปชุมชนนู้นอะไรต่างๆนะฮะ
ครับ
แบบนี้มันจะทำให้การเดินทางมันง่ายขึ้น
ง่าย ก็คือลงรถแล้วต่อไปได้เลย
และเส้นทางมันง่ายใช่ครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าต้องมานั่งรีรอลำบาก
ครับ
<coughs> นะฮะ ต่อตรงนี้ปุ๊บ เดี๋ยวรถพื้นที่มารับจากตรงนี้ไปเที่ยวตรงนู้นต่อไปวัดนู้นต่อวัดนี้ต่อ
อา ครับ ไม่เรา
มันจะทำเป็นลูปทั้งหมด
อืม เราไม่ต้องเช่ารถ
ไม่ต้องอ่าขับรถไปเองก็ต้องไปหาที่จอดจอดเสร็จไกลเดินกลับมาอีกเดินกลับไปขึ้นรถอีก
อาวุ่นวายอีก อืม
ตรงเนี้ยมันมันสร้างความสะดวกสบาย
ครับ ทีนี้ในแง่ของ ของแนวทางการฟื้นฟูเนี่ย
ครับ
อยากจะเรียนถามดร.ก้องนะครับว่าวันนี้เองเนี่ยผมเข้าใจเลยครับ เพราะว่าเรื่องเนี้ย อ่า ไปเป็น กลยุทธศาสตร์อันหนึ่ง ซึ่งทางนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่หกสิบสองเนี่ยได้นำเสนอกับท่านนายก
ครับ ครับ
กับคณะรัฐมนตรีกับผู้นำเหล่าทัพ อยากให้ดร.ก้องได้พูดคุยกับท่านผู้ชม ถึงเรื่องที่นำเสนอท่านนายก โดยโดยถือว่าเป็นคณะนักศึกษา
ครับ
วปรุ่น หกสิบสองแล้วกันครับ
ครับ
ว่ามีนำเสนอกับผู้นำประเทศยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ ก็ในแผนที่ทางทางคณะนักศึกษาวปหกสองได้ได้ร่วมกันคิดได้ทำยุทธศาสตร์ตรงนี้ขึ้นมา คือเราก็มองว่าวิกฤตตรงนี้มันทำให้ผลกระทบรุนแรงมากในในเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
ครับ ครับ
นะครับ ปัญหาที่หนึ่งเลยคือ <coughs> ทำอย่างคนในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวตกงานจำนวนมากหลายล้านคนทำอย่างไรให้ลดการตกงาน
อืม
ประเด็นที่สองคือทำอย่างไรให้มีรายได้กลับมา
อืม
ประเด็นที่สามหลักๆเลยคือสร้างความเชื่อมั่นเพื่อจะเอานักท่องเที่ยวต่างชาติกลับมานะครับ โดยมีความร่วมมือทุกภาคส่วนเลยนะครับ
ครับ
ภาคการแพทย์นะครับ เราก็มาระดมความคิดกัน เพราะในอนาคตเนี่ยการท่องเที่ยวเนี่ยเนื่องจากการแพทย์ของเรามันมีส่วนในเรื่องของความมั่นใจทั่วโลก
ครับ ท็อปที
เพราะฉะนั้นเนี่ย top three เพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเราต้องการทำให้เป็น medical hub
อืม
การแพทย์จะต้องมาร่วมมือกัน
เข้ามาก็อุ่นใจแล้ว
ใช่ครับคือมาเที่ยวส่วนหนึ่งหรือคนที่มาในการดูแลสุขภาพ
ครับ ครับ
คุณมาตรวจร่างกายตรวจสุขภาพ คุณก็ต้องมาได้
อ๋อ
โดยเราจะมี medical hub ขึ้นทั่วประเทศห้าหก
ครับ
ที่เราเราตั้งโครงการว่าเราจะสร้าง medical hub อยู่ ห้า ที่เชียงใหม่ กรุงเทพชลบุรีภูเก็ตสมุย
นี่คือในภาคเอกชนถูกต้องไหมครับ
ในภาคเอกชนแล้วเราทำแผนเสนอในในโครงการที่เราทำยุทธศาสตร์ตรงนี้ไป
ครับ ครับ ครับ
แล้วเราก็จะสร้าง wellness center
อืม
ทุกจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศจะต้องมี
ครบเลย
wellness center
อาครับ
ซึ่งเราคาดหมายว่าถ้า loop ตรงนี้ทั้งหมดทำได้เนี่ยภายในระยะเวลา สิบ ปี เฉพาะเงินที่เกี่ยวข้องกับ medical hub กับ wellness center ตรงนี้จะนำเข้าประเทศได้ หก ล้านล้านบาท ภายในระยะเวลา สิบ ปี
โอ้ก็คุ้มนะครับ คือพูดง่ายๆ
ใช่ครับ
ตอนนี้สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวกำลังมองก็คือจะขับเคลื่อนได้เร็วเนี่ยต้องอาศัยภาคเอกชนเข้ามา
ถูกต้องครับ
ถูกต้องไหมครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งกับภาครัฐก็ต้องสนับสนุนไม่ว่าจะเรื่องของกฎระเบียบเรื่องอะไรต่างๆครับแล้วยังไงต่อครับ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ครับ แล้วก็ต้องร่วมกันทุกภาคส่วน เพราะเดิมเนี่ยบางทีอาจจะมีมุมมองว่าทางการแพทย์เนี่ยนะทางคุณหมอต่างๆ จะตั้งการ์ดสูงว่าไอ้นู่นก็ไม่รับไอ้นี่ก็ไม่รับ เราก็
<laughs>
brainstorm กันว่าเฮ้ยจะทำยังไง
ครับ
มันก็ต้องรับในบางเรื่อง ต้องไม่รับในบางเรื่องโอเค
ครับ
เรื่องสุขภาพเราก็ยอมรับ แต่เรามั่นใจศักยภาพ
ครับ
ถ้าเราไม่ทดลองไม่ลองเปิดดูก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตมันอาจจะทำได้ลำบาก แต่เปิดตรงนี้เรามั่นใจว่าการแพทย์เราดูแลได้
อืม
แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันอะไรเอ่ยที่เราจะติดตามคนที่เข้ามาติดตามในคนที่ในกรณีที่มีการติดเชื้อหรือมีมีอะไรขึ้นมาใน
อืม
best ในในใน worst case ขึ้นมาแผนรองรับในการดูแล
ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ทางการแพทย์ก็ต้องจัดเตรียมว่าจะทำอะไร
อืม ครับ
นะครับอันนี้อันนี้คือสิ่งที่
ก็คือพูดง่ายๆต้องมีมอนิเตอร์ด้วย
ใช่ครับ
คือติดตามได้ถ้าเกิดฉุกเฉินขึ้นมานายกคนนี้ไปไงไงไง
ถูกต้องครับ
ซึ่งเรื่องนี้จริงๆต้องเรียนท่านผู้ชมกับดร.ก้อง เราเคยเรียนเชิญ พี่สมโภช ฮาวุไน
ใช่ใช่ใช่แอปหมอชนะใช่ครับ
ว่าที่ประธานนักศึกษาวปหกสองซึ่งเอามาใช้แอปพวกเนี้ยมาคุยกัน
ครับ ฮะ
แล้วมีการติดตามยังไงอะไรยังไง
นี่แหละครับจะเป็นการนำร่องเป็นโครงการทดลองนำร่องเลยที่จะมาใช้กับโปรเจกต์ตรงนี้ของเราเนี่ยว่า
ครับ อืม ครับ
เราจะขับเคลื่อนโดยกลุ่มกลุ่มวปหกสองเนี่ยจะเป็นหัวหลักในการขับเคลื่อนแล้วก็มีภาคเอกชนด้วยภาครัฐด้วย
ครับ ครับ
มาช่วยกันขับเคลื่อนให้มันเกิด
อา
อะไรลักษณะแบบนี้ขึ้นมาครับแล้วจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติที่จะทำรายได้กลับมาอาจจะไม่มากนักแต่ว่ามันเป็นเป็นการสตาร์ทใช่ครับที่จะเริ่มเริ่มกลับมาในอนาคต
ครับ ฟื้นฟูขึ้นมาได้ เออ ครับไม่สตาร์ทอัพก็ไม่รู้ทำไงแล้วเนื่องจากมัน set zero ไปแล้ว
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
นะครับ นี่แหละครับก็คือเป็นข้อมูลส่วนหนึ่ง ซึ่งทางคณะนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ หกสิบสอง เนี่ยได้มีการรวบรวมนะครับ แล้วมีการ brainstorm มีการตั้งคณะทำงานนะครับ และนำเสนอการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของชาติ นี่คือหนึ่งในห้าด้านที่มีการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของชาติ ที่นำเสนอโดยเสนอต่อท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีและผู้นำเหล่าทัพเมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาที่สถาบันวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรนะครับ ตอนท้ายสั้นๆนะครับ
ครับ
ดร.ก้องอยากฝากอะไรกับท่านผู้ชมไหมครับ สั้นๆนิดนึงก็ได้ครับ
ครับสิ่งที่อยากฝากท่านผู้ชมทุกคนนะครับก็ในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นวิกฤตของการท่องเที่ยวเป็นวิกฤตของประเทศไทยรายได้ต่างๆมันหายไปนะครับก็อยากฝากสามคำกับท่านผู้ชมนะครับอยากให้ท่านออกเดินทางท่องเที่ยวไทยทันทีนะครับนะฮะช่วยกันออกเดินทางทุกอย่างทุกย่างก้าวที่ท่านเดินไปเนี่ยจะกระจายรายได้ออกไปแล้วก็เม็ดเงินไม่ว่ามากก็น้อยที่ท่านใช้ไปในการเดินทางท่องเที่ยวแต่ละครั้งจะสามารถฟื้นฟูประเทศให้กลับมาดีขึ้นได้ในอนาคตครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ เราไทยเที่ยวไทยวันนี้ประเทศไทยมีแหล่งท่องเที่ยวสวยๆงามๆเยอะแยะ ผมเรียนตรงๆว่าสวยกับหลายๆประเทศนานาประเทศด้วยซ้ำไป แต่ยิ่งกว่านั้นทุกท่านได้ช่วยเหลือนะครับประเทศชาตินะครับให้ฟื้นฟูไปได้นะครับ วันนี้รายการคิดเพื่อชาติก็ต้องขอขอบคุณท่านดรวสุเชษฐ์โสภณเสถียรนะครับ ซึ่งท่านมาให้เกียรติร่วมรายการนะครับ ก็ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการดีๆมีสาระอย่างนี้ได้เป็นประจำที่สถานีโทรทัศน์ ที เอ็น เอ็น วันนี้กับผมชัยยันต์เจริญโชคทวีพร้อมดรวสุเชษฐ์โสภณเสถียรนะครับ ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ